การเปลี่ยนผ่านของการทำนาในอีสานจากสมัยก่อนถึงยุคสมัยใหม่
เออแน่นอนแท้
ในหมู่บ้านเล็กๆในชนบทแห่งหนึ่งความเป็นอยู่และวัฒนธรรมของชาวบ้านในชนบท
เออแน่นอนแท้ แล้วรถจักรยานบ่ มอไซค์ รถมอไซค์บ่
แถบนี้
อ๋อแน่นอนเลยบ่ได้ยางยากครับ
ชาวนายังคงรักษาวิถีแบบชาวบ้าน โดยการไถนาแบบสมัยใหม่กับการดำนาแบบยุคก่อนก่อน ยุคโบราณสมัยก่อนเพิ่นสิใช้พวกควาย วัว ไถนา ไถไร่ช่วงฤดูกาลไถนา แต่วิวัฒนาการของโลกเปลี่ยนไปหลาย ตามที่เคยเห็นบรรพบุรุษทำนา พวกเขายึดถือการปลูกข้าวดำนาบ่เพียงพอต่อการเลี้ยงปากท้องเท่านั้น แต่ยังคงเป็นการส่งเสริมต่อวัฒนธรรมและความเป็นอยู่ที่สงบสุข ในขณะเดียวกันโลกยุคปัจจุบันได้เปลี่ยนไปหลาย ได้เริ่มต้นนำเทคโนโลยีเครื่องจักรมาใช้ในการทำนา พวกเขาเชื่อว่าข้าวยุคสมัยใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีในการทำนามีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดเวลาและแรงงานที่ต้องใช้ในการทำงาน ความแตกต่างระหว่างการทำนาสมัยใหม่กับสมัยเก่า แต่ก็เป็นประเด็นร้อนของการทำนาในยุคปัจจุบัน แล้วก็มีชาวบ้านหลายหลายคนที่ยังหลงใหลที่จะใช้วิธีการปักดำแทนการเฮ็ดการหว่านเมล็ด บางคนก็ว่าเฮ็ดนาแบบสมัยเก่าโดยการปักดำ ใช้เวลาโดนก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าเม็ดข้าวก็สิได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกว่ากัน และเป็นการรักษาวัฒนธรรมแบบโบราณไว้ ก็มีความสุขในการดำนา
นี่ล่ะกูมือหลายอยู่
อืม
วันนี้มีเท่านี้แหละ
อืมเออทุกวันหลายคนนี่ฮะ
เออหลายหรอกพวกวันมื้อนี้เขาเจ้าไปหาหมอบ่หมอนัดโรงพยาบาล
อืม
แต่ก็อีกฝ่ายหนึ่งก็ว่าเฮ็ด
อันนั้น
บ้านเราเริ่มดำนากันหมดแล้วนะ
แบบสมัยใหม่ก็คือใช้รถไถ ไถแล้วก็หว่านไปเลย แล้วก็ลดระยะเวลาแล้วก็ต้นทุนได้หลายกว่า ก็ได้ข้าวคือกันว่าซั้น นี่คือประเด็นร้อนที่ถกเถียงกันบ่จบบ่สิ้น
อืม
ในสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนี้
เหลืออีกโดนไหมครับนี่ดำนานี่ครับช่วงมันฮะอ๋อนี่บ่ครับอืมอืมครับผมถ้าให้หนึ่งนี่เรียวบ่ครับมือหนึ่งสองคนแป๊บเดียวอ่ะ
สุดท้ายแล้วบ่ว่าเป็นสมัยเก่าสมัยใหม่ การทำนาของชาวบ้านมีจุดประสงค์เดียวกันก็คือ รักษาประเพณีที่บรรพบุรุษเราเคยเฮ็ดนามาแล้ว เคยถามชาวบ้านว่าเป็นหยังคือบ่เซาเฮ็ดนา ทั้งทั้งที่ว่าราคาข้าวก็บ่เป็นใจ ต้นทุนราคาน้ำมูกน้ำมันแพงซะเหลือเกิน บ่ว่าสิเป็นปุ๋ยต่างต่าง บทสรุปตรงกันว่าคือการรักษาวัฒนธรรมไว้ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็มีอาชีพที่เฮ็ดนามาแต่พ่อแต่แม่ ปู่ย่าตายายมาจั่งซี้ล่ะ บ่ว่าสิเป็นจั่งใดบ้านเราการทำนาก็เป็นหัวใจหลักของชาวนาเราอยู่แล้ว ช่วงนี้บ้านเราเป็นฤดูกาลหว่านไถ มองไปทางใดก็ข้าวเขียวขจีพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยเอาภาพบรรยากาศแบบบ้านบ้านเรามาให้เบิ่งกัน นี่คือวิถีลูกชาวนาในยุคปัจจุบันนี้ บ่ว่าข้าวสิมีราคาหรือว่าบ่มีราคา เราก็เฮ็ดไว้พี่น้อง เฮ็ดไว้กิน บางคนก็เฮ็ดเฉพาะกิน บางคนก็เฮ็ดไว้เหลือก็เอาไปขาย มันบ่มีหยังเฮ็ดบ้านเรา มีที่นาก็บ่อยากปล่อยถิ้มร้างพี่น้อง เฮ็ดไปจั่งซั้นว่าซั้นว่า ลูกหลานซะส่วนหลายเรียนจบมาก็ออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงานในต่างแดนซะมากกว่า หลงเหลืออยู่แต่พ่อแต่แม่เฮ็ดนาส่งข้าวให้ลูกให้เต้า ผู้ไปเฮ็ดงานในต่างแดน นานทีปีละหนสิกลับบ้านเทื่อหนึ่ง ปีใหม่สงกรานต์ลูกหลานก็ได้มายามบ้านเทื่อหนึ่ง บางคนก็ส่งเงินมาให้พ่อให้แม่ไถไร่ไถนา หว่านข้าวหว่านน้ำจั่งซี้ นี่คือวิถีชีวิตในชนบทอีสานบ้านเราในยุคปัจจุบัน การทำนาคือกระดูกสันหลังของชาติ